สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดูอีกสูตรหนึ่งนะคะแค่ตักใส่ แบบนี้ค่ะ ต้นไม้ที่เราปลูกนี่นะคะงามทั้งกระถางเลยดูใบนะคะ นี่ กระถางละช้อนก็พอค่ะแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลยค่ะวิธีการนะคะก็คือวันนี้เราได้เปลือกไข่มาค่ะเยอะเลยนะคะประมาณ 20-30 ใบเลยค่ะอันนี้เราก็จะเอามาคั่วในกระทะนะคะเพื่อที่จะให้มีความไม่ไหม้นะคะได้กลิ่นความไหม้ของเปลือกไข่ค่ะไม่ต้องให้ไหม้มากนะคะ มาเรียบร้อยแบบนี้เราก็จะขยำขยำเอามาตากแดดค่ะจริงๆขยำก่อนไปคั่วมันก็จะง่ายนะคะแล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะอันนี้เราก็คั่วก่อนนะคะ หลังจากที่เราตากจนแห้งนะคะประมาณแดดหนึ่งเนี่ยก็แห้งแล้วค่ะเพราะว่าแถวบ้านเราเนี่ยแดดแรงมากๆเลยทีนี้เราก็จะมา ตำป่นเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมมีเครื่องปั่นนะคะก็สามารถใช้เครื่องปั่นได้ แต่ดาวมีครกหินค่ะแล้วก็มีแรงเยอะ ดาวก็จะตำนะคะ ตำให้ละเอียดแบบนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะหลังจากที่เราตำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ได้มาประมาณเท่านี้นะคะเสร็จแล้วเราจะมาเติมส่วนผสมต่างๆเพื่อที่จะได้เพิ่มประสิทธิภาพของปุ๋ยเปลือกไข่กันค่ะ อย่างแรกนะคะเปลือกไข่นี่อยู่ที่ประมาณ 10-20 ใบนะคะ20 ถึง 30 ใบนะคะแล้วใส่ไปเลยค่ะผงชูรสนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เกลือค่ะ ปลายช้อนนะคะนี่ประมาณนี้ เพิ่มความแข็งแรงให้กับต้นไม้ของเรานะคะส่วนผงชูรสเนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม ให้ต้นไม้ของเราเนี่ย มีความสดชื่นนะคะรากเดินดีเพราะว่ามีกรดอะมิโนแล้วก็ยังช่วยเร่งรากเร่งดอกเร่งการแตกยอดด้วยค่ะส่วนเปลือกไข่นี่นะคะก็จะช่วยเพิ่มแคลเซียมให้กับต้นไม้ให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงค่ะที่เราเพิ่มไปเป็นอีกส่วนพิเศษนะคะก็คือตัวนี้เลย1ช้อนโต๊ะพูนๆแบบนี้นะคะที่เห็นเนี่ยก็คือ ขี้เถ้าค่ะ ขี้เถ้าเตาถ่านนะคะตัวนี้เอามาใส่เลยค่ะตัวนี้เนี่ยจะมีนะคะความเป็นด่างและมีโพแทสเซียมนะคะก็จะช่วยให้ต้นไม้ของเรามีความแข็งแรงได้ธาตุอาหารตัวนี้นะแล้วก็ยังช่วยป้องกันพวก มดแมลงหอยทากนะคะ แล้วก็พวกสัตว์ ต่างๆนะคะที่คลานมากับพื้นเนี่ยตัวนี้ช่วยได้เลยค่ะเราก็จะผสมนะคะทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ และในผงถ่านนะคะ ยังมีพวกสารซิลิก้านะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ช่วยทำให้ต้นไม้ของเราแข็งแรงด้วยค่ะ ทำให้ดินนะคะ ปรับสภาพดินด้วยเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ไปใส่ต้นไม้กันได้แล้วค่ะ และที่เห็นอยู่นี่นะคะก็คืออันนี้เป็นถั่วฝักยาวค่ะ ดูใบนะคะ จากที่เคย จะให้ดูใบล่างๆนะเดิน แมลงนะคะ น่าจะเป็นพวกตั๊กแตนต่างๆนะมากินค่ะ แต่ตอนนี้หายแล้วนะคะ ดูใบใหม่ อันนี้เราต้องสำรวจดูตลอดนะคะ ว่ามีพวกมดแมลงอะไรเนี่ยมากินหรือเปล่า เพราะถั่วฝักยาวเนี่ย เป็นอะไรที่เพลี้ยมดแมลงเนี่ยชอบมากๆเลยค่ะ ใส่ไปเลย โรยไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ โดนใบบ้างไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็ รดน้ำค่ะ อันนี้เป็นในแปลงผักของดาวนะคะ อย่างในแปลงผักแบบนี้นะคะ ก็โรยได้ตลอดเลยค่ะ งามเห็นเห็นเลยนะคะ อันนี้เป็น สะระแหน่ค่ะโรยแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะท่านผู้ชมสามารถที่จะเอาไว้ผสมดิน แล้วก็เอาไว้ปลูกต้นไม้ได้ด้วยค่ะ ถ้าเหลือนะคะก็สามารถที่จะเอาใส่ขวดเก็บไว้ใช้ได้นานหลายวันค่ะ สูตรนี้นะคะเราใส่อยู่ที่อาทิตย์ละครั้งค่ะท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะคะสำหรับสูตรนี้ค่ะง่ายมากๆเลยนะคะ มีเปลือกไข่ก็อย่าทิ้งนะคะ เก็บมาทำแบบนี้ ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยจะได้งามๆค่ะ ก็ลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ